ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะนำข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะร่วมพิธีสรงน้ำและบำเพ็ญกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเวลา 14:30 น.ที่วัดแหลมทรายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระเทพสุธรรมยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวงได้เป็นประธานในฝ่ายสงฆ์และนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เป็นประธานในฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสำหรับบรรยากาศภายในวัดแหลมทรายนะคะมีประชาชนชาวจังหวัดสงขลาเดินทางมาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากล้นวัดเลยทีเดียวค่ะเพื่อแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่านและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยข้าราชการแต่งกายด้วยชุดขาวปกติไว้ทุกข์นะคะส่วนประชาชนทั่วไปแต่งกายด้วยชุดสีดำไว้ทุกข์ค่ะ